รู้หรือไม่ข้อควรปฏิบัติในวันสงกรานต์อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้ไปดูกันครับ
หนึ่ง ทำบุญสรงน้ำพระ และมาร่วมกันขนทรายเข้าวัดเพื่อก่อเจดีย์ทราย สอง ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว สาม การรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ซึ่งการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ที่ถูกต้องเนี่ย คือต้องนำน้ำส้มป่อยพร้อมเครื่องสักการะไปมอบให้กับผู้ใหญ่ เมื่อท่านได้รับแล้ว ท่านจะเอามือจุ่มน้ำส้มป่อยและลูบศีรษะ และอาจสลัดใส่ผู้ไปดำหัวพร้อมกล่าวอวยพร ซึ่งประเพณีภาคเหนือห้ามรดน้ำดำหัวที่ตัวหรือมือผู้ใหญ่เด็ดขาด เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ สี่ แต่งกายอย่างเหมาะสมเล่นน้ำแต่พอดีทุกชีวิตจะปลอดภัย และเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ของไทยให้ยังคงคุณค่า เราควรงดเว้นดังนี้ครับ หนึ่ง งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเมาไม่ขับ สอง งดการใช้แป้งผสมสีและน้ำแข็ง สาม งดแต่งกายยั่วยุแสดงกริยาไม่เหมาะสม
อยู่ในหัวใจปล่อยมันไป แล้วมาฟังกัน